L เอาดิ
ไม่แต่ถ้าไหนมันน้อยคนน้อยกูไม่เป็นเล่นหลุมนะกูขอยืนเลย
โอ้ยยังไม่ตีเงากูอีกแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีอยู่แล้วกู
ไอ้ปะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไม่โดนกูเมย์ได้ยังไงเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยมึงไม่โดนกูเมย์แล้ววะไปตัวนู้นได้ยังไงเนี่ยกูงงจัดเลย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมาช่วยแท้ๆไอ้สัตว์ โอ้ยยัดแม่ไม่ใช่พวกกู ไอ้สัตว์เอ้ย กูคิดว่าเพื่อนกูกูจะมาเล่นกัน ขอบคุณมากครับพี่ เหี้ยแม่ไม่โดนสูตรกูว่าตีกูด้วย โอ้โหแม่หัวเซเลย ดอกนี้ เอ้ย อย่ารอเลยมาเคลียร์สถานที่รอเลยเฮ้ยเอาแล้วตีกูทำเหี้ยอะไรควายโอ้ แบะ แบะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับผม ตีกันตั้งนานไม่ตาย มากูตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่
พอแล้วพี่เล่นลูก
พี่คุยเนี่ยโอ้โหแม่ตัวลำด้วยแม่งแม่ตีศพโอ้ แม่ก็ดูกี่ไม้เนี่ยสัตว์ผ่านมาปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กแป๊กเหี้ยอะไรตายหมดปุ๊กปุ๊กแป๊ก ตัวลำเก่งนะไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยแม่เอ้ยกูเบื่อชิบหายเลยเวลาเข้าวงนัวคุกวงนัวไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่เคยได้ตีเหี้ยอะไรกับเขาสักที แม่ง
ตกลงไปแล้ว
อืมแม่ของฝากนะก๊อฟตัดเลยกู เฮ้ย แม่ตัด อ๋อโอเคก็เก็บเลย
รีบสไลด์รถตกลงไปเลย เตือนไหม
นะ ไอ้เจ็ด
โอ้ยหัวตั้งเหรอพี่หัว
อุ้ย อุ้ยพี่หัวตั้งอุ้ยพี่หัวตั้งเหรออุ้ยพี่หัวตั้งเสียงตัดเสียงตัดอุ้ยพี่หัวตั้ง เสียงตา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 
เชิญเพื่อน แค่นั้น คุยกันหน่อยพี่คุยกันหน่อย
แม่เอ้ยไม่ได้ตีสักสักทีไอ้เหี้ยปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักไม้กูไม่ได้ออกสักอันเลยนะไอ้ที่ปุ๊กปักปุ๊กปักกูเมื่อกี้ อินเตอร์เฟลนะ
เล่นไม้ก็โดนผม
ไปไหมพี่
คืออะไรอ่ะไอ้คืออะไรไอ้
แม่ไม่โดนหัวด้วยหัวขาดเลยสักช็อตนี้
เฮ้ย
ทำอะไร
เฮ้ยโอ้โหเย็ดแม่มาเชยังโดนหัวพอดีอีก ไอ้เย็ดเอ้ย เหี้ยอะไรมันจะขนาดนั้น อุ้ยเอาละ โอ้โหเห็นอะไรของข้าง ลำข้างมาเลยหัวขาดอนาตายเลยมันกว่าเฮียอยู่เว้ย
อีเทอร์เรา
ไม่ลงเลยเฮีย ว่าแล้ว ถ้าคุกวงนัวกูต้องเป็นแบบนี้ อ๋อ แอบขายปกูซะด้วย เล่นกูช็อตเปิดใจกูนะ
อย่าเพิ่งไล่ตัวทุบนะ
ว่าแล้วเล่นช็อตเปิดใจกู
ยืนก่อนกลับมาเล่นตัวตัวยืนกลับมาเล่นวงวง
แม่งตีเงากูเลยไอ้เหี้ย ตีหัวต้องมือ
เจ๊ติดไหมพี่
ได้ดิ โอ้โหแม่ไม่น่าเก่าก็แม่งเลย หัวตัดเลยสัตว์ เฮ้ยเจ๊ผิดผิดแกงเจ๊ เฮีย จะผัวหลงเลยสัตว์พ่อมึงอะ หลังคอเลยเมื่อกี้กูตีเต็มหลังคอเลยกูบอกให้ ไม้กูเลยอ่ะไม่ใช่ไม้ใครอ่ะไม้กูเลยอ่ะ
เนี่ยเขาขึ้นนะเยอะขึ้นไปข้างบนคน
ตายเลยกูงี้ ภาพเลยถ้าเป็นท่านี้ก็ตายเลย
มีใครเอาเหงาไม่ทำอะไรเดวิดาพัดต่อ
อุ้ย
เฮ้ยมามา ไว้
โอ๊ย สไลด์แล้วมันถีบทำคุยเลยอะ ไอ้เหี้ยแล้วไปสไลด์สักถีบซะ ไม่ตายอยู่แล้ว ไม่ตายจนได้
ก็เตียนเองนะ
เหี้ย เนี่ยผมตีดักไม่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 ไอ้แม่แล้วแม่ไม่ค่อยช่ำแล้วพอตีพอไปตายด้วยนะถ้าผมตีแล้วผมไม่ดัดกลับหลังอะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนตีตายหมดแค่กูเหมือนเปิดลาเปิดฟลอร์ อารมณ์แค่เดินไปเปิดฟลอร์อะ ไม่มีผลอะไรสี่ต่อห้าได้
โอ้
โอ้ เขาบอกว่าโอ้เขาบอกเขาบอก ของใครเนี่ยดอกเนี้ย ไม่น่าใช่ของเขานะ โอ้ยเหี้ย หัวขาดเด็
เลยเหรอ กลางวง
พูดดิพูดดิ
เฮ้ยพี่เอามารับผมเลยพี่เอา
อุ้ย เชี่ยมยกหลังกูไอสัตว์
พี่บางสวัสดีครับ
โคตรเสียเลยโคตรเสียเลย มาเอาเขาดูเขาเอา
ผมให้ไอ้ดิฟไปเล่นกับเพื่อนดิฟ
นั่นแน่ตัวมันทำไว้
ได้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวได้ไว้สัตว์
สีสีฟ้าน่ะ
เดี๋ยวถ้าบูทนะเดี๋ยวถ้าบูทนะเดี๋ยวถ้าบูทนะ โอ้โหว่าละไอคนที่อยากให้บูทแม่งไม่บูท เฮีย เฮ้ยเชื่อเดี๋ยวโดนซันสัตว์ ว่าอะไรแม่ แล้วก็ตีเงากู
เพื่อนล่ำเพื่อนล่
ทำทำไมทำทำไมเนี่ยเฉินทำทำไมเนี่ย
ทำไมเฟนเราไปไหนหมดอ่ะ
ดีมากพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ของฝากจากทางบ้าน
ตั้งอ่ะตั้งขวาเมื่อไงอ่ะ
ขอบคุณครับ เอานี่ของพี่มาร์กเลยฝากมาเลื่อนไปเต็มด้วยหลังเวอร์เลย
พี่เฉินรู้จัก เอ็ม เอส ป่ะพี่เฉิน
มงเลยมงเลย
จัดไปพี่จัดไป
พี่เฉินรู้จัก เอ็ม เอส ป่ะพี่เฉิน
สวยพี่คม
พี่เฉินพี่เฉิน พี่เฉิน
จากเขาจากเขาจากเขาจากน้อง
พี่เฉิน
ไปหนึ่ง
พี่เฉินตอบพี่พรหน่อย
ไปสอง ไปสาม และกูไป มันเหมือนมันมันดีเลยพอตัวเหมือนนะ
เออแบบ แบบภาพดีเลยอ่ะ
ของพี่บอลเลยเอ้า
มีใครเพิ่งเข้ามาป่ะมันเป็นเป็นพันสี่แล้วป่ะ
ว่างปะ
ำว่างพี่ร้านผมว่าง
เมื่อกี้มีใครมีใครมีใครเพิ่งเข้ามาป่ะ
ผมพี่
โอ้ยแม่ยัดเอ้ย กดและเข็มขัดมันไปโดนปุ่มลงรถได้ยังไงเนี่ย